สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปหลังจากจบสิ้นภารกิจการกู้เรือกุหลาบดำ ที่ท่าทรายลุ่งจรัสทรัพย์เขื่อนราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ชมกันมา เกมยาวหนังชีวิต หลาย อี พี สำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเก็บข้าวเก็บของนะครับ ได้เห็นรอยยิ้มทีมงานก็วันนี้แหละครับ เก้าวันเต็ม เรือโดนกุหลาบดำนับไป นับนับเก้าครับไม่ถึงสิบถ้านับสิบนี่น็อกเลย เมื่อวานนี้นับแปดไปวันนี้ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ วันที่เก้านะครับภารกิจจบสิ้น นี่คือช่วงการเก็บข้าวเก็บของเก็บสลิงนะครับ คุณปู่ฝั่งของป่าเรืองเรียบร้อย ช่างอุ้ยครับเดินไป เอ่อไปรับตังค์ นักศึกษาฝึกงานเก็บโซ่ครับ จบ จบเรือลำนี้ผ่านเลย <laughs> ช่างเขียวครับ สมเขียวสมชื่อ นะครับเก้าวันนี่เขียวหมดแล้ว ตากแดดอยู่ <laughs> โว้โว้โว้ เอาโซ่มัด มัดท้ายเอาไว้ ทีนี้จะเดินหน้าครับลืมปลด โอ้ฝั่งของป่าช้างยกล้อเลยเมื่อสักครู่ สลิงเส้นใหญ่นะครับที่ของอยู่ใต้ท้องเรือก็จะ ถอดไปส่ง ที่ท่าผู้ใหญ่เฮงนะครับ ไปยืมเรือลำก่อนนะครับที่กู้เรือลำก่อนนี่เป็นสลิงของ เจ้าของเรือลำก่อนนะครับซึ่งเราไปยืมมาก็ต้องเอานำส่งคืนนะครับก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่เฮง ด้วยนะครับผม เป็นไงช่างอุ้ยเดินไปนู่นไปทำอะไร
สุดยอดครับเถ้าแก่ใจดีมากครับท่านี้ครับ
ให้พิเศษมาพันหนึ่ง
ครับ พิเศษหนึ่งพันบาทครับปลอบขวัญกำลังใจลูกน้องครับผม
<laughs> ปอบขวัญ
<laughs> สุดยอดมากครับงานนี้ครับเถ้าแก่ ใจดีครับ
ใจดีใจดี
ท่านี้ สงสัยเราต้องมาอีกครับ
<laughs>
<laughs> มัดจำไว้แล้วนะครับมัดจำไว้แล้ว
อันนี้ มาจับไปแล้วใช่ไหม
เรือลำนี้ลากหนึ่งแสนบาทแต่จ่ายห้าหมื่นครับรอบหน้ามาเอาอีกห้าหมื่น
เออ เออถ้าจมอีกใช่ไหม <laughs> รถป่าช้างออกไปแล้วครับ คุณปู่เรียบร้อย ป่าช้างเรียบร้อย รถวินเรียบร้อย ต่อไปเหลือคุณปู่ขวัญใจสะใภ้ชาวนาครับ คันสุดท้าย ที่จะต้องเก็บสลิงนะครับ ต้องยอมรับว่าเรือกุหลาบดำนี่หนักแรงจริงๆ เกือบน็อกครับถ้านับสิบนี่น็อกแน่นอน ช่างต๋อง ตอนนั้นช่างต๋องทิ้งปริศนาไว้ให้ผมคาใจอยู่ ช่างต๋องบอกว่ามี
เสียเสียงเขียวว่าอย่างไรเสียงเขียว ถ้าเสียตีเอาของมาให้ขึ้นแน่นอน
เออ
อันนี้เรื่องจริงคานจ้อเป็นคนบอกหอยอยู่กับเสียงเขียวกับทางกูว่า
เตี้ย
ถ้าสั่งเอ้ยถ้าเสียตีเอาของมาให้ขึ้นจังได้ก็ต้องขึ้น
ขึ้นไปป่ะเนี่ย
ขึ้นคือหันเอาให้มาจูดก็ขึ้นเรือก็ขึ้นตอนนี้เอาหมูมาให้เรือก็ขึ้นคือกัน
เออ <laughs>
สุดยอดเลยนี่ของเก๋ของกัน
เออโอ้บัดได
ดีดีจริงๆของขมิ้น
<laughs>
รู้แล้ว ของใครนี่ตองของห้อง
เก็บสายยางครับโดยช่างโก้ครับงานนี้ก็ผอมแห้งแรงน้อยไปเยอะ น้ำหนักหายไปเยอะครับผม
มาขึ้นที่ผม
ฮะ
มาขึ้นที่ผม
<laughs> ปลาเรืองกับช่างอุ้ยครับนั่ง ปลอบขวัญและกำลังใจกัน <laughs> ดีใจมาก ได้พันหนึ่งนี่ดีใจมาก
อยากกินอะไรลุงน้องได้ที่พันหนึ่ง
ค่าจ้างห้าหมื่นทิปหนึ่งพัน แต่ว่าซ่อมรถอะป๋า
โอ้ย
เยอะกว่านั้น
คันผมข้างหลังก็ ข้างลงผมข้างหลังน่าจะเปลี่ยนเฟืองท้ายเฉพาะเฟืองท้ายเบนซ์ก็สี่หมื่น
เออ ช่างอุ้ยอีกเกียร์สองลูก
พูดหรอกไม่เป็นไร มันธรรมดาของการทำงาน
ช่างบอยเลือดสาดครับเย็บหกเข็มครับงานนี้ สุดยอดมาก พระเอกตายตอนจบได้จากไหนช่างบอย <laughs> ฐานทัพของตี๋เล็กนะครับเก้าวันเต็ม วันนี้ก็ต้องขอบคุณเรือประกายดาวด้วย นะครับที่เป็นฐานทัพอย่างดีเลย มีร่มเงา หนักจริงๆเรือกุหลาบดำ เป็นเรือบรรทุกทรายขนาดสี่ห้องบรรทุก ขนาดหกสิบคิว น้ำหนักสามสิบตันครับ ความยาวสามสิบเมตร
ยกครับ เออ บารมีพอจะเฮง
<laughs> สลิงเส้นนี้ใหญ่มาก ถ้าไม่ได้เส้นนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> นี่เป็นบรรยากาศการเก็บข้าวเก็บของนะครับ เครื่องมือค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งโซ่ทั้งสลิงทั้ง ลอกทด อุปกรณ์อื่นๆเยอะแยะมากมายเลยครับ
สู้พ่อขึ้นสู้พ่อสู้พ่อสู้พ่อ สู้พ่อขึ้นทำทางเขาเลย นั่นก็จะวิ่งคุยเอง เย้
โอ้ควันขโมงเลยครับโอ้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  ต่อไปจะทำการย้ายของนะครับ ของเบาๆจะเอามาใส่ พารวยของเรา หลังจากนั้นครับสลิงเส้นใหญ่ สามสี่ เส้นนะครับ ก็จะยกไปใส่ รถคันนู้นครับ
ขายดีครับน้ำ
อากาศยังสิแห้งขายดีวะนี่
อะไรไหน
อะไรอะไร พี่ได้บ่ล่ะ คนไหม เออเอาเดี๋ยว
วงเลง วงเลง วงเลง
ไปเก็บเอามา
อุปกรณ์ที่ขนมากู้เรือในครั้งนี้นะครับเปิดอู่ได้อู่หนึ่ง แม่นบอสังอุ้ย
วงเลง วงเลง
ท่อว่าได้หรอครับ มือนี่บ่ได้พกความท่อมา พกที่ห่อเขา
สายหมิงจะพกอย่างมา จะพกอย่างมาเนี่ย
สี่สิบ สาวใหญ่
เสือเสือแบงสี่สิบ
<laughs> โอ้
เหยียบเอาเหยียบเอา
ทีละเสียไปเลย
เบาเบาวะดิโอ้เบาเบาเรือเบาเลยว่าเป็นเจ้าดิ
แต่จะเรือเบาแล้ว
แรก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 ก็นิ่มอยู่ เทียงเทียงมากขั้นเร่งเริ่มที่เลย
ทีมน้ำหนัก
ร่องรอยนะครับ การทำภารกิจนี้เละตุ้มเป๊ะเลยครับ สลิงเส้นสุดท้ายครับเส้นใหญ่มหึมาขนาดเท่าๆกับเรือเลยครับ ส่งท่าทรายผู้ใหญ่เฮง
บารมีผู้ใหญ่เฮง
ผู้ใหญ่เฮงนี่คนศรีสะเกษรู้จักดีครับ ระดับเจ้าพ่อเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหางกดเดี๋ยวเกียร์เกียร์เอายังดิเกียร์ปล่อยทั้งหมดเกียร์ หางกดยกขึ้นทั้งหมด ยกยกยก
ทีมงานช่างอุ้ยนี้ได้ของดีมาจากผู้ใหญ่เฮงกันทั่วหน้าแล้ว เป็นพระหรือเป็นอะไรนะ หวาน
หวานเสียบซอด
<laughs> หวานเสียบซอดนะครับ
หวานเสียบ
ผู้ใหญ่เฮงบอกให้เลียเอาช่างตอง ล่อทั้งแคปซูลเลยครับ
กวนไม่ดีกวนไม่ดี
<laughs>
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเฉพาะสลิงนี่ครับประมาณสามตันครับ สลิง เดี๋ยวช่างอุ้ยจะเอาสลิงไปส่งนะครับเดี๋ยวผมจะ อาศัยเกาะล้อไปด้วยนะครับไปดูบรรยากาศเรือลำนั้นถือโอกาสด้วยเลย
ไปทีมงาน ไปเว้ยส่งสลิงเว้ย
โอ้ทีมงาน ได้ยินข่าวว่าส่งสลิงผู้ใหญ่เฮงนี่มากันทั้งคณะเลยครับ <laughs> อ้าวนั่งหน้าเลยคู่กับช่างอุ้ยครับ <laughs> ข้างหลังเต็มครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ภูมิใจครับภูมิใจครับ
ภูมิใจหลายวะช่างอุ้ย
ภูมิใจครับผม
เอาเปิดใจกันบ้างเนาะ
เป็นอาชีพที่ผมเลือกเองครับพี่น้อง พ่อแม่มันว่าอยากเป็นครูเป็นนายหมดแล้ว
เออ
เรียนจบสูงๆมีการงานเฮ็ดดีๆเป็นว่า
เออ
เดี๋ยวผมมันมักจังซี่ครับเลยเลือกทางเดินเจ้าของครับ เมื่อวานซี่แยกที่เดียวใส่เดียวกว่าครับผมเลยตรงมาก่อนครับ
เออ
แล้วพอจุดนี้นะครับมักหลายครับ
เวลาน้ำเวลาฟุกนี่ก็โอ้โห
รถผมมัน ลัก มันแค่หาลักครับมีการทำงานอะไรนี่คือหน่วยสิบร้อยพันหมื่นครับ
หน่วยสิบร้อย
สี่หลักครับผม
สาระ คือต้นทุนในการลงทุน
แม่นครับเขาจะไปเทียบกันครับขั้นสี่ล้านห้าล้านมันบ่ได้ครับ
อ่า
อาทิซ่าแน่ครับ ช้าหน่อยแต่อร่อยแน่ครับผมน้ำมันห้าร้อยนะพี่น้องแต่ว่าเบิร์ดเกียร์ไปสามหน่วย
<laughs> หมดเกียร์สามลูก
ครับผม
ลูกหนึ่งก็ล่อไปสองหมื่น
ครับ ใจดีครับยังมีผู้ใจดีอยู่ครับมีผู้ใจดีเพิ่นให้ผมอยู่
อืม
อีพ่อขอเกียร์ในมันยัง เอาไหนกูเหลือข้างเฮือนในมันยังเพิ่นว่า
<laughs>
กูเหลือข้างเฮือนเนี่ยเพิ่นว่า
อ่า นี่ครับ ทางออกค่อนข้างโหด
อาชีพเดียวกันเพิ่นก็สิโอ้สู่แท้สร้างเว้ยเพิ่นสิว่าจังซี่เด้
อ่า สุดยอด สุดยอดแล้ว
อาชีพเดียวกันมันสิเข้าใจครับผม กัดไม่ปล่อยครับสายพันธุ์นี้ครับ ผมต้องได้แล้วครับผม
เอา วันนี้ให้สร้างอุ้ยนี่ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ ให้กำลังใจมาตลอดเลย
ขอบคุณพี่น้องครับผู้ทั้งผู้เชียร์ทั้งผู้ด่านะครับเด้อ
<laughs>
เออทั้งผู้วางโง่
อ่า
มันกับบ่โง่หรอกครับแต่มันแห้งหน่อยแห้งหน่อยก็ค่อยๆดัน
อ่า หลาย หลายพอพันแม่เนาะ
ครับผม คนเฮามีความคิดบ่คือกันครับผมแต่นิ้วมือยังบ่คือกันครับบ่เท่ากัน เฮ็ดจังไดแล้วเรียนมาหน่อยครับผม
อืม
ต้องสู้แล้วครับเพื่อจะได้เงินเพิ่นครับที่มาเฮ็ดงานครั้งนี้คืออยากได้เงินครับพี่น้องเพราะได้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงน้องนุ่งมานำนี่ครับผม
แต่ว่างานนี้พลาดเป้าน้อยนึง
ครับพลาดเป้าน้อยเดียวครับผม
ขาดทุนคืออย่างก็
ขาดทุนคือกำไรครับผม
เออ
ไอ้บ่ได้พลาดเป้ายอดหยังเลยครับตกแย่เพิ่นให้ทุนน้อย
<laughs>
อ่าแต่เพิ่นให้คือเป้าที่ขอไว้จักแสนกว่าบาทก็สิบ่หนักหรอกครับ
อ่า
ทุนน้อย ไอ้ซอยเพิ่นเนี่ยเพิ่นว่า ก็จักเสียจังไดแล้วผมบ่มีผมก็ซอยได้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง
ก็เลยซื้อใจเพิ่นนำละวะติ
ครับผม เพิ่นก็ปลอบขวัญมาอีดอก หนึ่งพัน บาทว่า
<laughs>
สวดๆเนี่ยพี่น้อง เอาสู้ต่อไปเฮา
อ่า นี่ครับคือ หัวหน้าทีมรถวินนะครับช่างอุ้ย จากอำเภอรัตนบุรีสุรินทร์ เดี๋ยวเราจะเอาสลิงไปส่งนะครับไปส่ง ที่ท่าทรายผู้ใหญ่เฮง เดี๋ยวไปถึงก่อนนะครับแล้วเราค่อยจะกลับมาเจอเจอกันใหม่ พร้อมกับไปดู ถ้าถ้าได้เจอนะครับเรือลำที่เรากู้ขึ้นเมื่อครั้งก่อน ก็ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ